สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ เป็นวันหยุดพักผ่อนของหลายๆท่าน เมื่อคืนนี้นะครับเราได้ดูฟุตบอลคู่สุดมันคู่หนึ่ง ระหว่างทีมชาติไทยกับกัมพูชา เราสามารถเอาชนะไปได้3-2ครับ นี่เป็นการเล่นที่อิชิใช้ตัวผู้เล่นในลักษณะ rotation นะครับพักตัวนักเตะตัวหลักไว้เยอะพอสมควร มีการส่งลงในครึ่งหลังบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่ทั้งหมด รวมทั้งนักเตะที่ยังไม่ได้ลงสนามเลย ซึ่งเป็นนักเตะที่มีดีกรีความเข้มข้น เช่นเจ้าเช็คนะครับ สุประโชคสารชาติ เอกนิษฐ์ปัญญา และยังมีนักเตะอีกคนหนึ่งคือเบนเดวิดที่ยังไม่ได้ลงนะ ก็คิดว่าอิชิน่าจะเก็บตัวไว้ใช้ในรอบต่อไป การแข่งขันในเดือนนี้นะค่อนข้างจะหนาแน่นมากครับธันวาคมเนี่ยเราแข่งมาแล้ว4แมตช์นะครับ และตอนนี้เดือนนี้นะเรายังเหลืออีก2แมตช์คือในวันที่26นะครับที่เราจะต้องแข่งขันในการแข่งขันในรอบ2นะครับในนัดที่เราจะไขว้กับทีมอันดับ2นะในกลุ่ม B ซึ่งวันนี้นะครับทีมอันดับ2จะมีการแข่งขันเวียดนามนะครับเปิดบ้านพบกับทีมชาติพม่าในเวลา 20 นาฬิกาและเช่นเดียวกันครับคืนนี้อินโดนีเซียครับจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ซึ่ง2คู่เนี่ยนะครับเป็นคู่ชี้ชะตาเลย เพราะว่ากรุ๊ป B เนี่ยเป็นลักษณะคล้ายงูกินหางนะ เวียดนามก็ยังไม่ปลอดภัยเสียทีเดียวนะครับ ยังไม่ปลอดภัยเสียทีเดียว ทุกทีมยังมีโอกาสเข้ารอบและตกรอบได้เสมอ เพราะฉะนั้นแล้วใน AFF ครั้งนี้นะเราอาจจะเห็นทีมเต็ง1เต็ง3เนี่ยบางทีมนะไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรืออินโดนีเซียเนี่ยถ้าพลาดท่าก็มีสิทธิ์ตกรอบได้เหมือนกัน ดังนั้นนะครับ โอกาสจึงยังอยู่กับทีมชาติฟิลิปปินส์และทีมชาติพม่าอยู่ หรือเมียนมาอยู่นะ เราต้องรอติดตามชมคืนนี้แล้วกันสำหรับทีมชาติไทยเรานะครับได้สร้างสถิตินะครับที่น่าตื่นตะลึงมากมายครับในเว็บปีนี้ ซึ่งมันบ่งชัดนะครับถึงการทำทีมของโค้ชอิชิว่าเป็นการทำทีมที่ยกระดับทีมชาติไทยขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลย ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่อิชิจะว่า rotation นักเตะก็ใช่ครับ จะว่าทดลองตัวนักเตะที่จะเข้ามาร่วมทีมเพื่อจะเดินทางไปข้างหน้า เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าทีมชาติไทยเราเนี่ยนะครับมีเป้าหมายนะในฟุตบอลเอเชียนคัพปี 2027 นะฮะแล้วก็ฟุตบอลโลกในปี 2030 ซึ่งจะมีการคัดเลือกนะเอเชียนคัพจะคัดเลือกในรอบคัดเลือกกันในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะอีกไม่กี่เดือนเนี่ยตรงนี้นะครับทำให้อิชิเนี่ยพยายามดึงนักเตะขึ้นมาให้ squad ทีมชาติไทยเราเนี่ยมีจำนวนปริมาณนักเตะมากที่สุด ซึ่งตอนนี้อิชิดึงขึ้นมา 60-70 ตัวแล้วครับมาติดทีมชาติไทย ซึ่งนักเตะแต่ละคนเนี่ยอิชิได้กลั่นกรองมานะจนถึงมาวันนี้เนี่ย ปริมาณนักเตะที่ขึ้นมาเยอะเนี่ยทำให้ ระบบทีมชาติไทยได้กระจายไปยังนักเตะ หลายๆคนที่เล่นอยู่ในไทยลีก นะครับอนาคตเนี่ย ระบบการเล่นในแบบนี้เนี่ยที่เป็นทีมชาติไทยณปัจจุบันเนี่ย จะกระจายไปในนักเตะไทยนะครับทั่วไปเลยเพราะว่าทีม ที่อิชิเรียกขึ้นมาในแต่ละช่วงแต่ละช่วงเนี่ย มีนักเตะที่เข้ามาติดทีมชาติไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและตอนนี้นะครับ ปริมาณนักเตะเหล่านั้นเนี่ยปริมาณที่ทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ย มีตัวเลือกนะครับ มีตัวเลือกมีตัวสำรองมากขึ้น ตรงนี้เองครับจะทำให้ทีมไทยเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งขึ้นนะ แข็งแกร่งขึ้นเหมือนทีมชั้นนำอย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีในอนาคตแน่นอนครับ ตอนนี้นะในมุมมองของอาเซียนเนี่ย เจอทีมชาติไทยเนี่ย เขามีความรู้สึก หวั่นนะเขามีความรู้สึก อาจจะว่ากลัวก็ใช่แหละครับตอนเนี้ยให้ผมพูดตรงๆเลย เพราะทีมชาติไทยเรายังไม่เคยแพ้ใครเลยในย่านอาเซียน ตอนนี้เป็นช่วงที่เราเหมือนเราซุ่มเก็บตัวที่จะไปแข่งในระดับเอเชีย และการเก็บตัวของเราครั้งนี้นะ ได้ประโยชน์จากการดึงตัวผู้เล่นขึ้นมามากมาย ตอนนี้นะครับทีมชาติไทยเรายิงประตูในศึก AFF ครั้งนี้ได้ถึง18ประตูนะครับ ไม่ใช่นักเตะคน2คนยิงนะ นักเตะในทีมของเรายิงกันแทบทั้งทีมครับ ธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ย นะครับยิงไปแล้ว3ประตูครับ แพทริกกูตาฟสันยิงไปแล้ว3ประตูสุพนัทเหมือนตาก็ยิง3ประตู เบนจามินเจมส์เดวิสลงแมตช์เดียวนะครับยิงไป2ประตู รวมทั้งเสกสรรราตรีนะครับ อัครพงษ์พุ่มวิเศษก็ยิงเมื่อคืนใน2ประตูนะครับเฉลิมศักดิ์อักขีก็ยิงครับนิโคลัสมิเกลสันก็ยิง นะครับสรุปแล้วนักเตะไทยเราตอนนี้ยิงไปถึง 8-9 คนนะ ก็แสดงให้เห็นว่า ความสามารถในการเล่นของระบบทีมชาติไทยเนี่ยมันคือทีมระบบ ทีมสปิริตในลักษณะทีมระบบจริงๆไม่ใช่ทีมลักษณะฮีโร่แม้กระทั่งนะครับ นักเตะซูเปอร์สตาร์เราอย่างสุพนัทเหมือนตาเนี่ย เขาก็ไม่ได้มุ่งหมายที่จะเป็นดาวซัลโว ถ้าสุพนัทเหมือนตานะตอนนี้ทำไปได้3ประตูเนี่ยถ้าตั้งหน้าตั้งตาจะยิงจริงๆเนี่ย ผมคิดว่าสุพนัทเหมือนตาทำได้เยอะกว่านี้ นะครับจุดนี้เองครับจึงเป็นจุดที่ passion ของนักเตะไทยเราเนี่ย มุ่งสู่การพัฒนาโดยระบบทีมของอิชิจริงๆ และทุกครั้งนะครับ ที่เราโดนนำ มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะว่าทีมชาติไทยเราโดนนำไปแล้วแล้วเราจะสามารถ ไล่คืนและสามารถชนะได้ เพราะการโดนนำส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการใช้นักเตะนะครับ ที่ยังไม่เต็มทีมนะที่ยังไม่ใช่ทีมที่ดีสุด แต่เราสามารถกลับมาได้ นะครับทุกครั้ง แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการแก้เกมของอิชิและวิธีคิดของนักเตะไทยว่า อยู่ในระดับไหนนะครับคือยากที่คู่แข่งขันเนี่ย ถ้าไม่ใช่ระดับฟุตบอลเดียวกันเนี่ยจะสามารถเอาชนะได้ ตอนนี้ผมย้ำนะทีมชาติไทยแพ้ให้กับอุซเบกิสถานแพ้ให้กับเกาหลี นะครับและแพ้ให้กับญี่ปุ่นเท่านั้นครับ ตลอดปีที่ผ่านมาจะเต็มปีอยู่แล้วเนี่ย เราแพ้ให้แค่3ชาติ และชาติดังกล่าวเป็นชาติระดับท็อปเอเชียครับ ที่เหลือต่ำกว่านั้นเราไม่เคยแพ้ใคร ตรงนี้จะว่ายอดเยี่ยมผมบอกเลยครับว่ายอดเยี่ยม คนที่มองยังไม่เห็นเนี่ยก็ขอให้เห็นด้วยนะครับ คนที่มองยังไม่เห็นเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเราแข่งมาปีหนึ่งเนี่ยหลายคนอาจจะจำไม่ได้เพราะมันมีกระแสที่มันเป็นลบกับทีมชาติไทยมาเป็นระยะระยะ ซึ่งผมคิดว่านะเราไม่ควรจะมีกระแสลบเพราะตอนนี้เราควรจะมีกระแสยินดีกระแสตื่นเต้น ที่จะเห็นทีมชาติไทยโดยโค้ชอิชิเนี่ย พัฒนา up level ทีมชาติไทยขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมบอกไว้เลยครับ ทีมในย่านอาเซียนเจอเราเนี่ย เขาเกิดความประหวั่นพรั่นพรึงเลยครับตอนนี้ ไม่มีทีมไหนอยากจะเจอทีมชาติไทยหรอกครับ เพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยเหมือนทีมที่เอาชนะแทบจะไม่ได้เลย และการยิงของทีมชาติไทยตอนนี้นะ ระยะครึ่งปีให้หลังมาเนี่ย ทีมชาติไทยเราปรับปรุงนะครับวิธีการเข้าทำได้อย่างสวยงามนะมีลักษณะการ แทงบอลที่สวยงามและเข้าทำอย่างรวดเร็ว ดูแล้วมันคล้ายกับทีมชาติญี่ปุ่นเข้าทำประตู จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ผมบอกไว้เลยครับนี่คือฟุตบอลสมัยใหม่ฟุตบอลที่มีอนาคต การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยหลังจากที่เราชนะกัมพูชาได้เมื่อคืนนี้นะครับ ทำให้อันดับโลกเราเนี่ยขยับขึ้นอีกครับ ranking ฟีฟ่าเราพุ่งขึ้นมาที่อันดับที่96 100% แล้วครับหลังจากครั้งที่แล้วเนี่ย ทางฟีฟ่าเขาไม่ได้ นับคะแนนที่เราชนะสิงคโปร์ตอนนี้ ที่เราชนะสิงคโปร์มารวมเข้ากับคะแนนที่เรา ชนะทีมชาติกัมพูชาเมื่อคืนนี้ทำให้เรา แซงโมซัมบิกไปอย่างขาดลอยครับขึ้นไปอยู่ที่อันดับ96 100% แล้ว เรากลับมาที่96และจะปิดนะครับปีนี้ธันวาคมเนี่ย ในอันดับที่96นะครับ ถือว่าเป็นอันดับโลกที่ งดงามนะครับฉลองนะครับปี 2025 อันดับที่96ผมถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่เยี่ยมมาก สำหรับทีมชาติไทย สรุปณเวลานี้นะครับสำหรับทีมชาติไทยของเราในกลุ่ม A นะครับ ในการแข่งขัน AFF Mitsubishi Electric Cup ปี 2024 เราอยู่อันดับหนึ่งครับ เราอยู่อันดับหนึ่ง ด้วยผลต่างประตูได้เสีย 14 ประตูนะครับ แล้วก็เรามีทั้งหมด 12 คะแนนเต็มในการแข่งขัน 4 แมตช์ นี่เป็นสถิติที่น่าตื่นตะลึงนะสำหรับเอเชีย สำหรับอาเซียนนะครับไม่มีทีมในอาเซียนทีมไหนทำได้เหมือนเรานะ ทั้งผลสกอร์นะครับทั้งคะแนนทั้งผลการชนะมา4แมตช์รวด แล้วก็อันดับ2นะครับเป็นทีมชาติสิงคโปร์ครับ ที่สามารถ บุกไปเยือนมาเลเซียเมื่อคืนนี้นะครับสามารถยันเสมอมาเลเซียได้0-0 ทำให้ทีมที่คิดว่านะไม่อยู่ใน ตัวเต็งที่จะเข้ารอบอย่างสิงคโปร์เนี่ยสามารถเข้ารอบได้ ซึ่งตรงนี้นะครับผมคิดว่าเราต้องจับตามองสิงคโปร์นะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าตามฟอร์มนะที่หลายๆคนคาดการณ์นะที่จะบอกว่าอินโดนีเซียจะเข้าอันดับ2เวียดนามจะเข้าอันดับ1เนี่ย ในกลุ่ม B นะ ผมคิดว่ายังไม่แน่นะเรารอดูแมตช์2แมตช์คืนนี้นะครับ คืนนี้เวลา 20 นาฬิกาดูเวียดนามกับอินโดว่าใครจะมาเจอเราและใครจะไปเจอสิงคโปร์ ซึ่งนะครับใน รอบต่อไปนะเราจะแข่งขันกันในวันที่ 27 นี้นะครับเวลา 20 นาฬิกาโดยการบุกไปเยือน แต่เรายังไม่รู้ครับว่าเราจะไปเยือนใครนะเราต้องดูแมตช์คืนนี้ วันที่ 27 นะครับเราจะเจอใคร ใครจะเข้าอันดับ 2 ในกลุ่ม B เดี๋ยวเรามาติดตามร่วมกันครับในเย็นนี้ครับ
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không để đội tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim sang xịt, kim sang xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาเส้นบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งและข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องเมียข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นแล้ว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วทิศจิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ยิตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand Thailand Land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Page Fuck Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game. Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không để đội tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim sang xịt, kim sang xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาเส้นบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งแต่ข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องไม่ข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นแล้ว ข่อยทีมชาติลาวอิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยไทยเกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วทิศจิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ยิตาไทยแลนด์ ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chaki Asan Mitsubishi Electric Cup High Picture Clock Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.